สวัสดีครับ มาส่งงาน Honda Jazz RS กันนะครับผม คันนี้ลูกค้าทำโปรแกรมท็อปสุดของทางร้านนะครับ เป็น Ceramic Super Resin นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเงาสุดของร้านเราเลยนะครับผม คันนี้นะครับมีโปรแกรมปรับผิวส้มด้วยนะครับ แล้วก็ขัดลบรอยทั้งคันนะครับ มาดูงานปรับผิวส้มของเรากันก่อน ปรับผิวส้มแล้วนะครับ ก็จะทำให้ภาพของรถเราคมชัดแบบนี้ขึ้นนะครับผมไม่ทำให้สีบางลงนะครับ เพราะว่าเราใช้เครื่องขัดที่ได้มาตรฐานนะครับ ไม่ได้ทำให้สีรถของคุณลูกค้าบางลงอย่างใดเลยนะครับผม ดูความสวยงามครับ เสร็จก็จะได้ภาพนี้นะครับผม แวววาวแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็เคลือบด้วยเซรามิก 10H นะครับผมตัวนี้ก็จะทำให้เกิดความเงาสูงสุดกับบนผิวรถแล้วนะครับ ดูความเงาครับรถสีดำเป็นอะไรที่เป็นรอยง่ายสุดแล้วนะครับ ความเงาความวาวนี้เราก็จะเคลือบด้วยน้ำยาเซรามิกตัวที่เป็นแบบดีที่สุดเพื่อที่จะทำให้การเกิดรอยยากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีระบบเป็น Self Healing นะครับทำให้การลบรอยในตัวเองหรือฟื้นฟูรอยได้ด้วยตัวเองนะครับผม แล้วก็มีการเคลือบกระจกนะครับพลาสติกดำต่างๆทุกจุดนะครับ เป็นตัวพรีเมียมทั้งหมดเลยนะครับ ภายในก็จะเคลือบเป็นน้ำยา interior จาก Armor นะครับ มาดูภายในกัน ภายในจะเป็นตัวท็อปสุดด้วยจากการเคลือบของเรานะครับ จะทำให้ความเงาของรถอยู่ได้นานนะครับผม แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเงาแบบนี้เลยนะครับผม นั่นกระดาษที่เราเตรียมวางให้ลูกค้าก่อนส่งรถนะครับ จะได้ไม่หายสงสัยกัน มาดูด้านหลังกันนะครับผมด้านหลังเราก็เคลือบนะครับ ตัวนี้ อยู่ได้นานนะครับ หลักเดือนนะครับ มี 6-7 เดือนได้เลย จะเงาอยู่นี้จะดำอยู่นี้นะครับไม่ลื่นไม่เหนียวเหนอะหนะนะครับเวลาลูกค้าไปใช้นะครับบางคนทาครีมกันแดดหรืออะไรก็แล้วแต่เวลาโดนรถก็จะไม่เปื้อนติดเบาะนะครับ ทำให้รถยัง มีความดำอยู่ครับภายในไม่ซีดจางง่ายโดนแดดก็ไม่ซีดจางนะครับตัวนี้ นี่ครับสวยถูกใจไหมเอ่ย สำหรับใครที่สนใจโปรแกรมแบบนี้นะครับตัวท็อปสุดของทางร้านเรานะครับตอนนี้เรามีรถ อยู่ 20% นะครับใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ อยากสวยแบบนี้นะครับไม่ต้องรอนะครับผมจองคิวเข้ามาทำกันได้เลย นะครับถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ